วันหยุดนี้ใครยังไม่มี plan ไปไหน ขอให้สวนเมเปิ้ลเป็นหนึ่งในสถานที่ที่คุณแวะเที่ยวนะคะ ด้านในสวนเนี่ยเรามีกิจกรรมมากมาย ให้นักท่องเที่ยวได้เพลิดเพลิน กิจกรรมแรกนะคะ เที่ยวชมสวนลำไยที่ตอนนี้ก็มีผลผลิตให้ได้ชื่นชมแล้วค่ะ แต่ลำไยบนต้นนี้นะคะ ยังไม่ถึงเวลาเก็บเกี่ยว อยากลองทานให้มาตรงนี้ได้เลยค่ะ เรามีบุฟเฟ่ต์ลำไยเป็นลำไยที่ตัดสดตัดใหม่ ไม่อบกำมะถันทานเพลินจนอิ่มนะคะ แวะเข้าไปเยี่ยมชมแปลงผักได้ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เรามีกิจกรรมตัดผักที่นักท่องเที่ยวสามารถจำลองเป็นเกษตรกรตัดผักเองได้ โดยเราจำหน่ายที่ 3 กิโลกรัมแรก 120 บาท แต่สามารถใช้ส่วนลดที่ได้มาตอนจำหน่ายบัตรเข้าชมสวนมาลดตรงส่วนนี้ได้นะคะ แต่ผักแปลงนี้นะคะ เป็นที่นิยมมาก เพราะสามารถสร้างความตื่นเต้น ความแปลกและความใหม่ ถ้าตัดได้อีกรอบนึงนะคะ หรือตัดได้อีกชุดหนึ่งทางสวนจะรีบแจ้งให้ทุกๆท่านทราบเลยค่ะ ถ่ายรูปเพลินๆที่แปลงผักเสร็จแล้วนะคะ เข้ามานั่งพักตามจุดบริการที่ทางสวนเตรียมไว้รอได้เลยค่ะ เรามีจุดนั่งพักหลายจุดด้วยกันนะคะ แต่ถ้าใครหิวแนะนำเป็นโซนนี้เลยค่ะ ร้านค้าจากชุมชน มีของขายเพียบเลยนะคะ จะทานแบบหนักหน่วง หรือจะทานแบบจุ๊บจิ๊บก็มีจำหน่ายเพิ่มเติมค่ะ เรามาดูกันที่ร้านแรกนะคะ ร้านขายขนมรองท้อง อย่างข้าวต้มมัดกล้วยทอด แต่ถ้าใครอยากหนักท้องขึ้นมาหน่อยนะคะ แนะนำนี่เลยค่ะ ข้าวขาหมูและผัดไทย ซึ่งร้านข้างๆกันนะคะ ก็มีของแซ่บๆค่ะ ส้มตำยำต่างๆ และความแซ่บนะคะ ก็ยังไม่หมดค่ะ มาต่อที่ร้านข้างๆ เป็นร้านขนมจีนน้ำยา มีให้เลือกทานมากมาย แต่ถ้าใครอยากทานร้อนๆนะคะ แนะนำนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ปรุงมาแบบร้อนๆเลยนะคะ ข้ามฝั่งมาอีกด้านหนึ่งเจอของทานเล่นแบบจุ๊บจิ๊บเฟรนช์ฟรายของทอดต่างๆ แต่ที่เด็ดนะคะ อยู่ที่ขนมจีบและสลัดโลค่ะ แต่ถ้าใครอยากทานอะไรที่จริงจังไปเลยนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ ร้านข้าวมันไก่และข้าวราดแกงนะคะ อร่อยแต่เกือบอิ่มก็แนะนำให้ทานลูกชิ้นและหวานเย็นเพิ่มเติมได้ค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้เครื่องดื่มที่ชื่นใจเย็นๆนะคะ แนะนำร้านนี้ค่ะ ขายน้ำมะพร้าว น้ำตาลสด ซึ่งเราจะมีคูปองส่วนลดจากการเข้าชมสวนนะคะ สามารถนำมาแลกซื้อน้ำแร่ธรรมชาติ หรือเป็นเครื่องดื่มอื่นๆ ที่ร้านซ้ายสุดและขวาสุด แนะนำเป็นน้ำลำไยปั่นและน้ำลำไยสดนะคะ เพราะที่ร้านใช้ลำไยที่แกะสดแกะใหม่ และไม่ได้อบสารกำมะถันค่ะ หลังจากอิ่มท้องที่จุดนี้แล้วนะคะ สามารถเข้ามาเที่ยวชมสวนดอกไม้ที่เป็นดอกไม้จริงหลากหลายสีสันปลูกสลับกันเพื่อความสวยงาม ต้นสูง ต้นเตี้ย แตกต่างกันตอนนี้นะคะ ดอกไม้บานได้ 70% ของแปลงปลูกแล้วค่ะ เที่ยวชมสวนดอกไม้เสร็จนะคะ ขากลับอย่าลืมแวะเข้ามาเล่นกับน้องๆโซนบ้านสัตว์เลี้ยงนะคะ เรามีกระต่าย มีเต่า นกแก้ว sun conure ไก่ ปลา ห่าน แพะ mini pygmy รอส่งท้ายก่อนกลับบ้านอยู่ค่ะ ออกมาด้านหน้าสวนนะคะ เราสามารถใช้คูปองส่วนลดเพื่อแลกซื้อลำไยกลับไปฝากคนที่บ้านได้ค่ะ ลำไยที่ผ่านมาตรฐาน GAP ตัดสดไม่อบกำมะถัน เอาไปฝากคนที่บ้านได้นะคะ ขากลับเดินไปที่ลานจอดรถชอบต้นไม้มาก อยากมีไปประดับที่บ้านสักต้นหนึ่งแนะนำโซนนี้ค่ะ มีทั้งไม้ผล ไม้ดอก เราสามารถใช้คูปองส่วนลดที่ได้จากตอนซื้อบัตรเข้าชมสวนมาใช้ที่จุดนี้ได้ค่ะ เรียกได้ว่านักท่องเที่ยวสามารถใช้เวลาอยู่กับเราได้ทั้งวันเลยนะคะ แต่ถ้าอยากไปสถานที่อื่นๆต่อ และยังได้รับส่วนลดไม่ว่าจะเป็นค่าเข้าชม ค่าอาหาร ค่าเครื่องดื่ม เพียงแค่โชว์ใบเสร็จสวนเมเปิ้ลยื่นในสถานที่อื่นๆที่ร่วมรายการ ก็มีมากมายที่เรารวบรวมไว้ และนักท่องเที่ยวสามารถไปต่อได้ หยุดนี้อย่าลืมนึกถึงเรานะคะ